คนเฮาถ้าบ่ในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศคิดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอผมานบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังเกียรติตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่กู้วันเสาร์ของเดือนแปดโมงเช้าเป็นต้นไป มีตึงก้าไม้พันดี พักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วประกันนะเจ้าที่วิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แกดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุมก.
สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
อยู่อย่างพอเพียงหาเลี้ยงตั้งต้องตั้งปาก องค์ป้อทรงฝากพระราชดำรัส ฮือมา ในนามีข้าวในน้ำมีป่า มันหิมันหาเงินคำไหลมา บ่ขาด
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ต้านปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพปะกันได้ก็วันจันทร์แผ่วันพุธหกโมงเกินถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการเจ้า แล้วก็ช่วงนี้บ่ได้ลืมนะเจ้ากิจกรรมดีๆที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่กิจกรรมกัดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.ก็วันเสาร์แปดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่บ้านแม่แกดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มาอุดหนุนสินค้าเกษตรจากเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ตึงก้าไม้พันธุ์ดีสัตว์พันธุ์ดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเปิ้นผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองมาบ่ถูกจะได้โทรศัพท์หากันก่อนที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปดเจ้า
ขอเชิญท่านรับฟังรายการสาระน่ารู้พืชสมุนไพรและผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้สาระน่ารู้พืชสมุนไพรและผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เสนอเรื่อง พลูคาวค่ะ จากข้อมูลเว็บไซต์พืชเกษตรไทย กล่าวถึงพลูคาวว่า พลูคาวเป็นผักพื้นเมืองในเอเชีย พบได้ตั้งแต่บริเวณเทือกเขาหิมาลัย เรื่อยมาถึงประเทศอินเดีย และพบได้ในประเทศจีน เกาหลี และญี่ปุ่นค่ะ เรื่อยมาถึงประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งในประเทศไทย เวียดนาม ลาว อินโดนีเซีย ในประเทศไทยพบพลูคาวได้ในทุกภาคของประเทศ แต่จะพบมากในจังหวัดภาคเหนือ ส่วนอีสาน กลาง และใต้ จะพบได้ในบางพื้นที่ค่ะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ พลูคาวเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก มีลำต้นตรงในระยะแรก และหากลำต้นยาวหรือสูงมาก จะทอดเรื่อยๆ จนแตะพื้น ลำต้นจะแตกแขนง คล้ายกับต้นชะพลู และมีลักษณะเป็นข้อปล้องสั้นๆ ลำต้นมีสีแดงเลือ ขนาดลำต้นประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตร สูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ประโยชน์และสรรพคุณของพลูคาว เป็นผักพื้นบ้านที่นิยมรับประทานใบสดแกล้มอาหาร โดยเฉพาะอาหารเหนือและอีสาน เช่น ลาบ ก้อย และแจ่วค่ะ รักษาหรือป้องกันโรคร้ายต่างๆ เช่น โรคมะเร็ง โรคเบาหวานค่ะ ท่านผู้ฟังคะ กลับมาพบกับรายการสาระน่ารู้ พืชสมุนไพร และผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชมวันนี้ ดิฉัน นางสาวสุพิชาคิดการงาน นักศึกษาฝึกประสบการณ์สาขาระบบสารสนเทศทางธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ
เอาละเจ้าตอนนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่า ในรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพ ตั้งสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
ครับก็ ครับเรียนท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะตัวแทนชุมชน งานนี้จะ ไม่เกิด ถ้าไม่มีตัวแทนของชุมชน ผู้ที่มีส่วนร่วมอย่างจริงจังนะครับ กับสถานศึกษา แต่จริงผมเตรียม PowerPoint มา เนื่องจากว่า ไม่ได้คุยกันให้ชัดเจนว่าตกลงจะให้บรรยายนึกว่ามีห้องประชุมหรืออะไรอย่างที่เคย เคยทำอยู่ เอ่อก็ไม่เป็นไร อันนี้ต้องใช้สมองล้วนๆแล้ว ในการ ในการพูดนะครับไม่เป็นไรครับ เอ่อเป็นอาจารย์มานานเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเล็กน้อย นะเอ่อก็สามารถทำได้ เอ่อ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะครับ เพราะว่าทำงานมานานเนาะเพราะพอทำงานมานานก็ มักจะถูกอุปโลก ในเรื่องของการเป็นผู้นำ นะเป็นผู้นำโดยโดยประสบการณ์นะ เอ่อก็มีวันนี้ก็ดีใจนะครับที่มาพบนักศึกษาบางคนก็ไม่ได้เจอกันมาเป็นเป็นสิบเป็นสาวปีเนาะก็มี เคยผมเคยอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะศึกษาศาสตร์ มีลูกศิษย์บางคนก็เรียนตั้งแต่ปริญญาตรี มันมีวิชาโทบริหารการศึกษา แล้วก็เติบโตจนกระทั่งเราเปิดปริญญาโทได้ นะแล้วก็เปิดปริญญาเอก ปริญญาเอกที่มช.ก็มีอยู่สามรุ่น เปิดตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดจนถึงห้าเก้า รุ่นห้าเก้าก็ ก็ยังค้างอยู่ ผมเข้าใจว่าเหลือประมาณสัก สิบกว่าคน นะ สิบกว่าคนในสามรุ่นนะสิบกว่าคน ก็ทุกรุ่นก็ยังค้างอยู่ยกเว้นรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่งนี่จบละสิบคนครบถ้วน เอ่อ รู้สึกว่าจะพอแล้วนะที่มช.เพราะอยู่มานานนะครับยี่สิบกว่าปี ที่ราชภัฏ บังเอิญผมเป็นกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิของสภาวิชาการ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ เชียงใหม่ วันดีคืนดีอธิการก็เดินมาหาผม นะมาเทียบเทียบเชิญประมาณเทียบเชิญ บอก ให้มาเป็นประธานหลักสูตร สาขาบริหารการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิต จะพอไหวไหม ผมก็บอกท่านว่า อ่ะก็ถ้าถ้ามันไม่นานเนาะ ปีสองปีสามปีอันนี้พอไหว ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยก็ กำลังเป็นห่วงสุขภาพตัวเอง ตอนนี้ไล่อิจฉาคนอื่นครับคือคนอื่นเขาได้พักผ่อน เดี๋ยวก็เอ่อเดี๋ยวก็ไลน์มาเดี๋ยวก็เฟซมา ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เราก็ได้แต่อิจฉาเนาะเพราะเราก็ไม่ได้ไปสักทีนึง ทุกวันนี้เสาร์อาทิตย์กลายเป็นงานหนัก ซึ่งน่าจะได้พักผ่อน พวกนี้หน้าสลอนอยู่แถวนี้มีหลายคนก็ไปเรียนกับผมนะครับ ก็ ก็ยินดีนะแล้วก็จะสู้ไปสักพักหนึ่งเนาะ เอ่ออยู่แต่สุขภาพไม่ไหวก็จะบอกที่การแล้วบอกว่า สุขภาพไม่ไหวก็เอาแค่นี้เนาะ ครับ เรื่องที่ให้พูดบอกก้าวย่างเข้าสู่ เอ่ออะไรศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษา ที่จริงแล้วโรงเรียนก็ ทุกแห่ง สิ่งที่คาดหวังมากที่สุดก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง เพราะฉะนั้นก็ ผมจะพูดถึงปัจจัยความสำเร็จกันแล้วกันเนาะเพื่อเป็นแนวทาง ที่จริงแล้ว ผมเคยไปประเมิน โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงอยู่หลายที่ ประเมินผอ.แล้วเขาก็จะมีรางวัล ระดับชาติซึ่งเป็นเรื่องของสถานศึกษาพอเพียง แล้วก็ให้เราไปประเมิน เราก็พบว่ามันน่าจะมีปัจจัยความสำเร็จอยู่สัก สี่ห้าปัจจัยเนาะประมาณนั้น ปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยผมว่า มันเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจทักษะในการดำเนินชีวิต ซึ่งใครที่ อยู่ในสถานศึกษา ซึ่งจะก้าวย่างไปสู่สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงนะสถานศึกษาพอเพียงเนี่ยมันควรจะต้องมีความรู้ความเข้าใจและทักษะ ในเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแค่พูดบางทีเรายังพูดผิดเลยนะเราคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่จริงแล้วปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ต้องไปก้าวถึงว่ามันมาอย่างไงเนาะครับที่จริงแล้วในหลวงท่านรัชกาลที่เก้าท่านทรงพระปรีชา รู้จักการปรับปลนและเอามาใช้ ให้เกิดประโยชน์กับสังคมกับสังคมไทย สอดคล้องกับภูมิภูมิสังคม สำหรับบ้านเราอย่างยิ่ง จนเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ประเทศอื่น ก็เดินตามเรา ก็ความรู้ความเข้าใจเป็นเรื่องสำคัญนะ ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องของการเมือง แต่เราเห็นภาพว่ามันมีนักการเมืองหลายคน หรือผู้บริหารหลายคน พูดถึงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นแง่ลบ แล้วก็ไม่เข้าใจด้วยความไม่เข้าใจนะด้วยความไม่เข้าใจ เช่น พูดว่ามันเป็นวาทกรรม เท่านั้น พูดว่า เศรษฐกิจพอเพียงสงสัยจะให้เราเป็นเป็นนุ่งผ้าขาวม้าเหมือนเดิมมั้ง ประมาณนั้น เราก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆเนาะเพราะในหลวงท่านไม่ได้สอนแบบนั้น มันคือความพอเพียงท่านเป็นเศรษฐีท่านมีความพอเพียงอีกแบบหนึ่ง ใครเป็นพวกเราเนี่ยนั่งกันอยู่แถวเนี้ยเราก็เป็นชนระดับกลางเนาะเราก็มีความพอเพียงอีกแบบหนึ่ง แล้วทุกคนก็จะมีความพอเพียงเป็น เกษตรกรเป็นคนชั้นล่างเอาที่คนเขาคิดกันว่าเป็นคนชั้นล่างยากจนมันก็พอเพียงอีกแบบหนึ่ง แต่เป้าหมายมันคือความยั่งยืน ที่ในหลวงใช้ sustainable ความยั่งยืนเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่ในชั้นไหนอาชีพใดมีเงินมีทองเอ่อประมาณไหนก็ตาม มันสุดท้ายแล้วมันก็คือ เราอยู่อย่างพอเพียงเป็นไหม มันทำให้ชีวิตเรามีความสุข นะไม่ไปไขว่คว้าหาในสิ่งที่มันเกินเลยเกินไปเนาะแล้วมันก็ทำให้เราเครียด ความเครียดมันไม่สนุกนะสุขภาพมันก็พานไม่ดีไปด้วยแล้วมันก็พานไปถึงเรื่องของสังคมเศรษฐกิจการเมืองอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะมากมายนะมันพันกันเนาะ นั่นก็เรื่องของความรู้ความเข้าใจต้องต้องแน่นนะใครเป็นใครอยู่ในโรงเรียนในสายศึกษาพอเพียง ต้อง ต้องมั่นคงแล้วก็ชัดเจน ตั้งแต่ตัวผู้บริหารลงมาเลย จนถึงบุคลากรทุกคน ปัจจัยที่สองนอกจากความรู้ความเข้าใจแล้ว คือมันเป็นไปไม่ได้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะจะทำสำเร็จถ้าไม่เกิดการมีส่วนร่วม และเรื่องการมีส่วนร่วมเป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้ชื่นใจมากตรงที่ว่าเราเห็นการมีส่วนร่วม ของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน ชุมชน มากมายที่มารวมกันวันนี้ มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆแต่เรามองเห็นภาพว่ามันสวยงามนะมันสวยงาม มันทำให้เห็นภาพว่านี่แหละคือกระบวนการของการมีส่วนร่วม และมันก่อให้เกิดความยั่งยืน จริงๆเกิดขึ้น มองไปตรงไหนมันก็เกิดความรู้สึกว่าเออมันน่าอยู่ นะ มันน่าอยู่แค่สังคมเล็กๆแถวเนี้ยนะมันก็น่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ทำยังไงจะให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างจริงจัง ไม่ใช่เพียงแต่ว่า พอพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงอย่าให้เขาว่าเป็นเป็นวาทกรรมอย่างที่ว่าก็คือมันร่วม เพราะบังเอิญมันเป็นกระแส จำได้ไหมมันมันเป็นลักษณะของของกระแสมันมีอยู่บางยุคที่โรงเรียนทุกโรงเนี่ยพอพูดถึงปรัชญาของโรงเรียนหรือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนมันต้องมีคำว่า เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนไหนไม่มีรู้สึกว่ามันจะ มันจะผิดเพี้ยนไปเนาะ <laughs> ประมาณนั้นแต่ตัวเองไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างจริงจัง มีส่วนร่วมก็มีส่วนร่วมเพียงอะไร อาจจะโผล่หน้ามาให้เห็นเวลามีงานแบบเนี้ย แต่ในพฤติกรรมจริงๆของการมีส่วนร่วม มันก็ไม่ได้เห็นภาพของการมีส่วนร่วมจริงๆที่เกิดขึ้นด้วยความสมัครใจด้วยความรู้สึกว่าเออมันเห็นคุณค่าของความมีแล้วก็มีประโยชน์ ทั้งตัวเองและคนอื่นทั้งชุมชนด้วย ปัจจัยที่สามเนี่ยผมชื่นชมผู้บริหาร เนาะที่ผู้บริหารก็เป็นลูกศิษย์ผมเนาะ ผมก็สอนภาวะผู้นำมา หลายคนก็ได้เรียนภาวะผู้นำถ้ามาเรียนบริหารการศึกษา ท่านสมนึก ก็คงได้เรียนมาแน่นอน คนที่มีภาวะผู้นำ มันก็จะเป็นผู้นำ ทั้งจิตวิญญาณ และก็ผู้นำทั้งเรื่องของการประพฤติผู้นำมีหลายแบบเนาะบางคนเกิดมาก็เรียกว่า born to leader เกิดมามันก็เป็นผู้นำแล้วแต่เราไม่ใช่ คือผู้นำแบบนั้นเนี่ยจะเป็นผู้นำเอ่อเอ่อเรียกอะไรคือเกิดมาก็เป็นผู้นำอย่างเช่น เป็นรัชทายาท ราชนิกูลประมาณนั้น โดยสถานภาพเขาเป็นอยู่แล้วแต่เราเนี่ยเราต้องสร้าง ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นภาวะผู้นำเนี่ยสำคัญมาก นะโดยเฉพาะใครที่เป็นผู้บริหาร ถามว่าครูสำคัญไหมครูก็ต้องมีภาวะผู้นำแบบครู เป็นผู้นำครู ชุมชนก็ต้องสร้างภาวะผู้นำให้เกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นผู้นำชุมชนเท่านั้นนะ ทุกคนควรจะเป็นผู้นำ ผู้นำตนเองได้ผู้นำสังคมได้ ไม่ใช่รอแต่เดินตามคนอื่น เนาะรอแต่เดินตามคนอื่นแล้วไม่คิดอะไร มันมีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่ง ในหลวงรอเก้าได้พูดเอาไว้ในวิธีทรงงานของท่านผมประทับใจอยู่สองเรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องที่หนึ่งเลยถ้าใครไปอ่านจะเห็นพบว่าจะพบว่า ในหลวงท่านพูดถึงเรื่องของการระเบิดจากภายใน มันก็เข้าทฤษฎีบริหาร empower empowerment นะอันนี้ก็ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องสร้าง ให้คนเนี่ย รู้จักระเบิดอะไรออกมาจากภายในทุกคนมีศักยภาพหมดแต่เขาไม่ได้แสดง หรือไม่มีโอกาส เราไม่ได้ให้โอกาสเขาได้คิดได้ทำ ในตามศักยภาพของเขา เพราะฉะนั้น เศรษฐกิจพอเพียงจะไม่เกิดเลยถ้าทุกคนไม่มี empower เพราะฉะนั้นต้องให้เขาคิดเอง เหมือนอย่างที่อะไรข้อคิด อะไรปรัมปรา ถ้าเราจะทำให้เขามีนา ปลูกข้าวอะไรได้เองเนี่ยคุณต้องให้เขาทำเองแต่ไม่ใช่ด้วยการสาธิต ไม่ใช่ซื้อปลาไปให้เขาแล้วเขาจะมีปลากินตลอด ชีวิต แต่มันต้องสอนวิธี เลี้ยงปลา ให้เขาสอนวิธีทำนาแล้วให้เขาทำจริงๆ เพราะการระเบิดจากภายในเนี่ยมันช่วยให้เกิดความยั่งยืน นะผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่ในหลวงท่านพูดถึงเรื่องของ ระเบิดภายในและก็เรื่องของจิตสำนึก คนต้องสร้างจิตสำนึกให้กับคนที่เห็นกับคนเห็นกับส่วนรวม เห็นกับส่วนรวมไม่ใช่เห็นกับส่วนตน เกิดเจตคติที่ดีทุกอย่างมันก็ จะดีตามไปด้วยเพราะคิดดี มันก็สอนให้เกิดการทำดี คิดดีทำดีสังคมมันก็ดีเนาะ เอ่อ ปัจจัยต่อไปเนี่ย อันนี้ที่เมื่อกี้พูดค้างไว้ขอให้ผมพูดสักประมาณสิบห้านาทีนะ ก็เลยง่ายเลยเดี๋ยวจบ ผมไปประเมินเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับผอ.หลายโรงเรียน เราพบว่า ผมจะถามอยู่คำถามนึง สังคมหรือชุมชนเนี่ยได้อะไรจากการที่โรงเรียนของท่านเป็นสถานศึกษาพอเพียง ท่านท่านสมเรื่องคนนึกออกนะแล้วเวลาเขาเขียนนะเขียนวถวถสองสแลชหนึ่งนะ เขียนมาโรงเรียนเป็นสถานศึกษาพอเพียง มันก็จะมีพูดถึงเรื่องของ โรงเรียนได้อะไร ครูได้อะไรนักเรียนได้อะไรชุมชนได้อะไร แล้วก็ค่อยตายไป หายไป มีบางที่ก็ตอนแรกๆก็ดูดีนะเออคนก็มาเรียนรู้เยอะแยะเพราะ โรงเรียนเป็นฐาน พอนานๆไปก็รับแขกนาน เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาไม่ไหวแล้วมั้ง <laughs> ประมาณนั้นไม่ต้องสอนหนังสือมั้งอะไรเงี้ยนะเขาก็เริ่มจะซาซาไปซาซาไปชุมชนก็เริ่มห่างๆไป แล้วมันได้ประโยชน์อะไรมันได้แค่ช่วงแรกๆเพราะ เอ่อเขามาเรียนรู้ โดยเอาโรงเรียนเนี่ยเป็นฐาน ก็เรียนนู่นนู่นนี่เลี้ยงกบเลี้ยงอะไรเขียด เลี้ยงหมูปลูกผัก อะไรไป แต่ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ชุมชนได้อะไรเนี่ย นอกจากความรู้ความเข้าใจที่พูดต้นแล้วเนี่ยคือเขาต้องรู้เข้าใจ และเขาต้องรู้จักระเบิดจากภายในเป็นคิดเองทำเองได้แล้ว เขาต้องสามารถประยุกต์ใช้กับอาชีพวิชาชีพอาชีพของเขาการประกอบอาชีพของเขาให้ได้ อันนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ เอาปัจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ยังไง กับการขายก๋วยเตี๋ยว ขายกล้วยแขก ทำนาทำสวนทำไร่ก็ตามแต่ ถ้า อันนี้คือพิสูจน์ว่านี่แหละคือประโยชน์ร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน คือชุมชนเนี่ยได้ เขาอาจจะไปได้รางวีรางวัลอะไรต่างๆเกษตรกรดีโด่งดีเด่นเนี่ยควรจะภาคภูมิใจเพราะสิ่งที่ได้คือเขาเอาไปจากโรงเรียน ไม่ใช่แค่มาเรียนรู้แต่ในโรงเรียนแต่เขาได้ไปทำจริงๆในการประกอบอาชีพของเขา โรงเรียนทำปุ๋ยเขาก็ไปทำปุ๋ยเองได้ที่โรงเรียนไม่ใช่มาเรียนรู้แล้วก็ ก็หายไป เนาะในที่สุดก็ก็ทำเองไม่ได้ประมาณนั้นและผมถือว่าประโยชน์สำคัญที่สุดคือ ทั้งชุมชน และโรงเรียน ควรได้พึ่งพาอาศัยและใช้ประโยชน์ร่วมกันผมพอเห็นภาพนะ ฐานทั้งหลายแหล่เนี่ย ที่มันอยู่ในโรงเรียนเนี่ยมันไม่พอหรอก ไปดูนู่นฐานข้างนอกโรงเรียน ซึ่งเขาจะกลายเป็นเครือข่าย เศรษฐกิจพอเพียงเราเลยใช่ไหมที่นี่มีมีอาชีพไหนที่ดังๆบ้าง ตรงไหนเป็นแหล่งเรียนรู้ กล้วยหอมครับ กลายเป็นแหล่งเรียนรู้เราถ้าเขาใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกหน่อยเราก็มีห้องเรียนเพิ่มแล้วหนึ่งห้อง ตอนนี้ใช้ประโยชน์จากเขาไหมครับ เลี้ยงปลา เพาะพันธุ์ปลาโอเคค่อยๆขยายไปนะและอีกหน่อยท่านจะมีฐานในชุมชนเต็มไปหมดเลย วิทยากรหาอยู่ไหนเขาเนี่ยเป็นวิทยากรให้เราอย่างดี และนักเรียนก็ไม่ต้องมานั่งเรียนอยู่ในบริเวณโรงเรียนหรอกไปเรียน ในวิชาชีพมันได้ประโยชน์มาก ได้ทำจริงๆ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงพอดี ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ก็วันจันทร์แผ่ววันพุธหกโมงเกินถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร